กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับ มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนออกไป บอกต่อออกไป เพราะว่าเป็นข่าวสารภาคประชาชนที่มีประโยชน์แน่นอนนะฮะเป็นสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่แล้ว วันนี้ก็หลายเรื่องหลายราวนะครับ ตั้งแต่กรณีของอดีตผู้กำกับโจ้ จนมาถึงเงินหมื่นเฟส3นะที่ประชุมบอร์ดเศรษฐกิจโดยนายกรัฐมนตรีเคาะแล้วนะครับ ว่าจะจ่ายกับวัยรุ่นก่อน <laughs> วัยรุ่นอายุ 16 ถึง 20 ปีประมาณ2,700,000 คน โดยให้เหตุผลว่า จะได้แบ่งเบาภาระผู้ปกครอง แล้วก็มีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีเงินดิจิตอลนะครับ ผมว่าฟังก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ทำไมฮะคนอายุ 20-30 เนี่ยจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยฟังไม่ได้นะฟังไม่ได้ ส่วนถ้าจะบอกว่าแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง มันก็ใช่ส่วนหนึ่ง แต่อีกหลายส่วนก็ไม่ใช่นะครับนะเพราะวัยรุ่นเป็นเงินเขาอะ เขาได้อะอยู่ในมือเขาอะนะมันจะไปแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง โดยตรงไหมก็ไม่ใช่นะฮะถ้ามันจะแบ่งเบาโดยตรง ก็เอาเงินให้ผู้ปกครองดิ ก็ให้คนมีลูกดิ ใช่ไหมเพราะนั้นก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ย หรือคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคิดออกมาแบบนี้ได้ยังไงนะประชาชนคนไทยเดอะแบกที่เสียภาษีนะคนที่มีอายุตั้งแต่ เกิน 20 ขึ้นมาเนี่ยเป็นเดอะแบกของประเทศนะเป็นวัยทำงานนะครับกลับถูกมองข้ามไปก่อนนะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยนะว่าพวกอายุ 20 ไปจนถึง 59 เนี่ย จะได้เมื่อไหร่ นะก็ยังไม่รู้นะครับ ฟังไม่ค่อยขึ้นนะเด็กวัยรุ่นมันได้เงินไปมันก็เป็นเงินมันนะ จะไปบอกว่าเป็นแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง อันนั้นต้องเป็นเด็กดีมากๆเลยนะ ต้องเป็นเด็กดีแบบว่าได้เงินมาก็บอกพ่อบอกแม่หมด นะบอกผู้ปกครองว่าผมจะเอาไปใช้เรียนหนังสือนะ ผมจะเอาไปใช้ทำให้เกิดประโยชน์นู่นนี่นั่นเนี่ยนะคนกลัวว่าจะเอาไปเติมเกม บางคนก็กลัวว่าจะเอาไปปั่น บางคนก็กลัวว่าจะไปเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร นะครับเพราะนั้นเนี่ย งงกันทั้งประเทศนะทีนี้เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยนะฮะอย่างประกาศที่ผมขึ้นไปนะอันนี้เอามาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ ล่าสุดประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ เรื่องของการเพิกถอนใบสั่ง แล้วก็ค่าปรับจราจรนะฮะ ใบสั่งกับค่าปรับจราจรคือคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาออกมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน จนสร้างเสียงฮือฮาให้กับวงการเป็นอย่างมากนะครับล่าสุดก็คือประกาศบังคับใช้แล้วนะฮะ เป็นประกาศของศาลปกครองเนี่ยฮะเรื่องคำพิพากษาถึงที่สุดได้เพิกถอนกฎในที่นี้ก็คือประกาศจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มีประชาชนไปฟ้อง ต่อศาลปกครองว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยออกประกาศโดยที่ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย นะไม่ถูกต้องตามกฎหมายคือปกติเนี่ยเวลาตำรวจเนี่ยนะครับเขาจะประกาศอะไรออกมาเนี่ยเขาจะประกาศเรื่องใบสั่งค่าปรับเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ นะจนประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยคุณออกประกาศอะไรออกมาเนี่ยนะ มันอาจจะขัดรัฐธรรมนูญก็ได้นะมันอาจจะผิดกฎหมายก็ได้ก็เลยมีคนไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ว่าประกาศคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ2ฉบับนะฮะ ก็คือเรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับ ที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 และความผิดตามกฎหมายอื่นอันเกี่ยวกับรถหรือว่าการใช้ทางที่มีโทษปรับสถานเดียวพ.ศ. 2566 นะครับนะบอกว่ามันเป็นการละเมิดประชาชนมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายสู้ทั้งศาลปกครองแล้วก็ไปจนถึงศาลปกครองสูงสุดนะครับมีคำพิพากษาให้สั่งเพิกถอน ประกาศคำสั่งดังกล่าวเนื่องจากการออกประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายจราจรทางบกนะครับแล้วศาลก็ให้เวลาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ180 วันหรือว่า6 เดือนนะครับไปแก้ไขปรับปรุงประกาศก่อนที่คำพิพากษาจะมีผลใช้บังคับกันต่อไปนะครับถ้าพูดแบบนี้ถามว่าทุกวันนี้ตำรวจยังออกใบสั่ง ยังออกให้ประชาชนเสียค่าปรับได้หรือเปล่าเนี่ยนะใบสั่งจราจรค่าปรับได้นะครับ แต่เจตนารมณ์ของการออกประกาศเนี่ย มันต้องให้โอกาสประชาชนเนี่ยได้โต้แย้งผมสรุปแบบนี้เลยแล้วกัน คือศาล แล้วก็รัฐธรรมนูญมองว่า ไม่ใช่ว่าตำรวจอยากจะออกอะไรอยากจะปรับเอางี้ เอะอะปรับเอะอะปรับสถานเดียวเนี่ยไม่ได้ เจตนารมณ์เนี่ย <clears throat> ตำรวจต้องดำเนินการภายใต้เจตนา คือรักษาวินัยจราจรเนี่ยถูกแล้ว แต่ต้องเปิดโอกาสให้อีกฝั่งหนึ่งโต้แย้งนะ แล้วกระบวนการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจเนี่ยควรเริ่มต้นจากเบาไปหาหนัก เบาในที่นี้ก็คือตักเตือนหรือจะตัดแต้มอะไรก็ว่ากันไปก่อนเพราะนั้นการออกประกาศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เอะอะปรับเอะอะปรับเนี่ยนะ ศาลไม่ให้ครับ เพราะฉะนั้นฟังไว้เลยนะฮะ เวลาตำรวจเนี่ยมาจะจับจะดำเนินคดีอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับผู้ขับขี่มีสิทธิ์โต้แย้งครับ ต้องฟังความทั้งสองด้านนะว่ามันมีเหตุผลความจำเป็นหรือเปล่าและตำรวจก็พึงระลึกเอาไว้อยู่เสมอ ว่า ควรที่จะเริ่มต้นด้วยการตักเตือนก่อนสมมุติว่าเป็นการกระทำผิดครั้งแรกสมมุติว่าดูจากสภาพแวดล้อมสภาพการแล้วเนี่ยนะครับเห็นควรที่จะเป็นการตักเตือน ไม่ใช่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติฟังผมดีนะจะไปออกประกาศว่าคำก็ปรับสองคำก็ปรับจะปรับสถานเดียวศาลไม่ให้ครับ ถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อพระราชบัญญัติจราจรทางบกแล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญชัดเจนนะฮะ และนี่ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่ประชาชนฟ้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ ว่าออกประกาศผิดกฎหมายนะครับ ศาลให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแก้ไขด้วยนะซึ่งวันข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการลุกขึ้นมาต่อสู้ภาคประชาชน ที่จะฟ้องคดีอันนี้เป็นศาลปกครองนะครับเป็นคำสั่งทางปกครองวันข้างหน้าอาจจะมีคนเอาคำพิพากษาเนี่ยนะครับไปสู้คดีกันต่อในชั้นศาล ที่เกี่ยวข้องกับศาลทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอะไรแบบนี้เพื่อเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ออกกฎมาแล้วก็เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญและกฎหมายจราจรทางบกนั่นเองนะครับนี่คือข่าวด่วนข่าวสำคัญที่ผมยุคนชนข่าว EasyYukhon เนี่ยเอามานำเรียนให้กับเพื่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบหากชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งถ้าอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคนช่วงท้ายของรายการนะครับก็มีแหนมไส้อั่วนะสินค้าจากทีมข่าวยุคนให้คุณผู้ชมได้เลือกสนับสนุนสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความได้เลยเช่นเดียวกันครับ ชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ 50 บาทขายมา 3 ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal EasyYukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริง